ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์สำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดยกโป้ให้เราด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ เวลาผมอัพคลิปวิดีโอลงจะได้แจ้งเตือนพี่ๆก่อนใครทางโทรศัพท์ครับ มาครับมาต่อกันคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า เอ๊ะมีคำถามว่าอาจารย์ ผมก็ตัดรองทรงต่ำให้ลูกค้าแล้ว แต่ลูกค้าบอกว่าทำไมมันเป็นกันแต่งนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ สันหวีเล็ก อาจจะวางลงมาถึงหลังใบหูลูกค้า พอเราตัดไปมันก็ไปโดนแค่นิดเดียวนะครับ โดนแค่คือหมายความว่านี่นะครับ สันหวีเราต้องตัดขึ้นมาให้ถึงนะครับ ถึงโคนผมเลยนะครับ ถึงโคนผมเลยนะครับ อย่าเอาลงต่ำจนถึงหลังใบหูแบบนี้นะครับ ถ้าเอาลงวางถึงหลังใบหูแบบนี้ก็จะทำให้ โดนตัดผมออกไปแค่นิดเดียวนะครับ ก็จะไม่ถึงเกณฑ์เป็นรองทรงต่ำนะครับ ก็จะกลายเป็น ก็หลายกรณีนะครับ ที่เขาเรียกบางท่านก็ว่ากันแต่งนะครับ บางทีก็ว่าเรียกกันหลายแบบนะครับ ถ้ามีความต่ำมากเกินไปนะครับ ทีนี้เราจะมาลองนะครับ ตัดเป็นรองทรงต่ำนะครับ รองทรงต่ำส่วนมากอาจารย์บอกให้อยู่คิ้วมาระดับคิ้วนี้นะครับ ลองตัดดู รองทรงต่ำด้านหวีตักขึ้น ให้เส้นผมโผล่ขึ้นจากหวี ให้เส้นผมโผล่ออกจากหวี เวลาตัดระวังตรงนี้ นะครับ เวลาตัดระวังตรงนี้อาจจะพลาด ให้ดูปัตเตอร์เลียนด้วย ไม่ใช่ดูแค่ความต่ำความสูงนะครับ ดูตรงนี้เพราะว่า ปลายฟันปัตเตอร์เลียนมันจะเลยสันหวีลงมาจะทำให้เกิดขาวได้นะครับ บางทีลูกค้าไม่ชอบขาว นะครับ ตรงนี้นี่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 เห็นไหมครับนี่มาแบบนี้เนี่ยเนี่ยระวังเลยนะครับเนี่ยมันจะล้นออกมาจากสันหวีนะครับ ปัตเตอร์เลียนนะ อันนี้ผมแค่ทดสอบเอาเป็นตัวเล็กนะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็อาจจะยากกว่านี้หน่อย เครื่องนี้เป็นตัวกันขอบแต่ว่าไม่ได้แต่งฟันสามารถตัดได้นะครับ เป็นฟันเดิม ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับ ส่วนตรงจรจะเก็บทีหลังก็ได้หรือเก็บไปเลยก็ได้ ส่วนช่างใหม่ผมก็แนะนำให้เก็บไปเลยบางทีก็จะลืมนะครับ ตัวนี้เราก็จะเห็นจร เก็บไปเลยก็ได้ ตอนเก็บให้ระวังด้วยนะครับ หวีเล็กอย่าวางแนบชิดติดผิวหนังลูกค้าเลยนะครับ ให้ยกให้อ่า ยกระดับปลายซี่หวี ขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ลอยตัวนะครับ อย่าวางแนบชิดติดเลยนะครับ นะครับ ยกลอยขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตัวช่วงนี้นะครับ เด็กก็ปิดเทอมกันนะครับ ก็สามารถตัดรองทรงได้นะครับ ก็สามารถ เลือกได้ทุกทรงนะครับ เพราะว่าช่วงเป็นช่วงปิดเทอมนะครับ อันนี้ก็มาบอกว่าเป็นรองทรงต่ำ ด้านบนปล่อยไว้หมดเลยนะครับ จะเลี้ยงผมนะครับ เห็นไหมครับ ปลายซี่หวีนะครับ ดูให้ดีนะครับ บางท่านก็ตั้งตรง ถ้าตั้งตรงก็ระวังจะกลายเป็นรองทรงกลางนะครับ ถ้าตั้งตรงมากเกินไปก็ระวังจะกลายเป็นรองทรงกลาง ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เอาสันหวีเลย สันหวีเทียบเท่ากับโคนเส้นผมเลยนะครับ อย่าตักเข้าไปแค่ ครึ่งหวี แต่ว่าสันหวีมันอยู่กับผิวหนังลูกค้าไกลเกินไปไม่ได้นะครับ เอาสันหวีไปอยู่กับ รากหรือว่าโคนเส้นผมเลยนะครับ ตักเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูแต่หวีตักผมเข้าไป แต่ว่าสันหวีอยู่ไกลจาก โคนเส้นผมก็จะทำให้กลายเป็นต่ำกว่าเกณฑ์ได้นะครับ ต่ำกว่าเกณฑ์ก็หมายถึงว่าความสูงไม่ถึงรองทรงต่ำนั่นเอง บางทีลูกค้าก็จะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ ทำไมออกนิดเดียว หรือว่าออกต่ำเกินไป ก็จะทำให้กลายเป็น เรียกว่ากันแต่งนั่นเองครับ ครับ ตรงนี้ลูกค้าก็ปล่อยนะครับ หรือว่าเราจะลบเหลี่ยมนิดหน่อยก็ได้นะครับ แต่ที่จริงลูกค้าไม่ให้ลบเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าจะลบให้ดูนะครับ นี่ตักออกมาตรงๆ ตักผมเข้าไปแล้วดึงออกมาตรงๆ ตัดแค่ปลายนะครับ ก็จะลดความบวมหรือว่าลดลดเหลี่ยมลงได้ ตรงนี้จะไม่ได้มาสอนให้เสร็จทรงนะครับ เพราะว่าผมจะมา ทำเป็นที่ตรงไหนพี่ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ ไปแก้ไขแล้วรีบทำกันนะครับ ถ้ามาตัดเสร็จทรงแล้วมันก็จะนานนะครับ ผมมาบอกตรงจุดจี้ขยี้ตรงจุดดีกว่าครับผม <laughs> สำหรับพี่ๆมีคำถามอะไรนะครับ ที่อยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดผมทุกชนิด หรือว่าเกี่ยวกับทรงผม ก็ให้แสดงความคิดเห็นลงมาตรงช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้ครับ ทีนี้เราก็มากันขอบนะครับ ตามที่ ได้ตัดไว้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแรงเงาลงมาช่วงจรก็จะลากยาวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วัยรุ่นนะครับว่าจะชอบแบบขาวหรือแบบเลี้ยงยาวนะครับ ส่วนมากผมก็จะตัดเป็นเงาๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้าสั่งเป็นไล่เฟดก็จะตัดให้อีกแบบหนึ่ง ส่วนสเต็ปทางร้านผมก็จะตัดเป็น ไล่เงาอย่างเช่น ศูนย์จุดห้า หรือเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ หรือใช้หวีรองนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้างั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วเจอกันครับผม